โปริสาทคนกินคน ตอนที่ ยี่สิบสอง จากตอนที่แล้ว พระราชโอรสของโปริสาท ได้รับสถาปนาให้เป็นกษัตริย์ปกครองนครพาราณสีแล้ว ส่วนท่านกาลหัตถี ก็ยังคงเป็นเสนาบดีเช่นเดิม เมื่อทราบว่าพระเจ้าสุตโสม ทรงพาผู้คนมามากมาย พักอยู่ที่หน้าประตูเมือง ท่านเสนาบดี จึงสั่งให้ปิดประตูเมืองไว้ เมื่อทรงเห็นว่า เขาปิดประตูพระนคร พระเจ้าสุตโสม จึงรับสั่งให้กษัตริย์ทั้งร้อยเอ็ดนคร พักรออยู่ที่บริเวณนั้น ส่วนพระองค์ เสด็จพร้อมกับผู้ติดตามอีกสองสามคน เข้าไปยังประตูพระนคร แจ้งความประสงค์ขอเข้าเฝ้าพระราชา ท้าวเธอทรงทราบว่า พระเจ้าสุตโสมเสด็จมา ก็รีบเสด็จไปที่ประตูเมือง ถวายการต้อนรับอย่างสมพระเกียรติ แล้วนำเสด็จเข้าไป ภายในท้องพระโรง แล้วรับสั่งให้ทูลเชิญเสด็จ พระอัครมเหสี พร้อมทั้งอำมาตย์ข้าราชบริพารเก่าๆของพระราชบิดา มาเข้าเฝ้าโดยพร้อมเพรียงกัน พระเจ้าสุตโสมได้ตรัสถามท่านเสนาบดีก่อนว่า เพราะเหตุไรจึงปิดประตู ไม่ยอมให้พระราชาของตนเข้าเมือง เสนาบดีก็กราบทูลตามความเป็นจริงว่า เมื่อครั้งท้าวเธอทรงครองราชย์อยู่ ได้กินคนเป็นจำนวนมาก ทรงเป็นคนบาป จึงไม่ยอมให้เข้าพระนคร พระเจ้าสุตโสมจึงประทานโอวาทว่า ต่อจากนี้ไป ไม่ต้องกลัวภัยที่จะเกิดจากเท้าเธออีกแล้ว เท้าเธอจะไม่ทรงเบียดเบียนใครอีก แม้จะต้องสละชีวิต ก็จะไม่ละเมิดศีล ให้ประพฤติสิ่งที่เป็นประโยชน์แด่พระองค์เช่นเดิม ครั้นได้สดับดังนั้น ทุกคนก็เกิดปิติโสมนัส ปรึกษากัน ที่จะเชิญเสด็จพระเจ้าพรหมทัต เข้าสู่พระนคร แล้วสถาปนาให้เป็นกษัตริย์เหมือนเดิม จึงให้คนตีกลองป่าวประกาศให้ชาวเมืองทราบโดยทั่วกัน ครั้นแล้ว ก็ได้ทูลเชิญพระเจ้าสุตโสม ให้เสด็จนำทุกคนไป ยังที่ประทับพักของโปริสาท พร้อมทั้งกษัตริย์ทั้งหมด นอกประตูเมือง เมื่อถึงที่ประทับแล้ว พระเจ้าพรหมทัตพระองค์ใหม่ ก็ได้ทูลเชิญเสด็จพระราชบิดา และกษัตริย์ทั้งร้อยเอ็ดพระองค์ เข้าสู่พระนคร ด้วยขบวนต้อนรับที่มโหฬาร ผู้คนก็แตกตื่นออกจากบ้านของตน เข้ามาต้อนรับทั้งสองข้างทาง บ้างก็มาดูพระราชาของตน ซึ่งไปตกระกำลำบากมานาน ว่าจะเป็นอย่างไร บ้างก็มาอนุโมทนาสาธุ ที่ท้าวเธอทรงพ้นจากเวรกรรมทั้งปวงได้แล้ว บ้างก็มาให้อโหสิกรรมแก่ท้าวเธอ ครั้นเข้าสู่พระราชมณเฑียรแล้ว พระราชาทรงรับสั่งให้พนักงานช่างกัลบก แต่งพระมัสสุและพระเกศา ให้แก่พระราชบิดา ให้สงสนานพระองค์ แล้วประดับพระกายด้วยเครื่องทรงสำหรับกษัตริย์ แล้วเชิญเสด็จออกยังท้องพระโรง ท่ามกลางมุขอำมาตย์ราชเสนา ทุกหมู่เหล่า ให้ประทับบนราชบัลลังก์ ประกาศสถาปนาพระราชบิดา ให้เป็นกษัตริย์แห่งพระนครพาราณสี พร้อมทั้งคืนพระราชอิสริยยศทั้งปวง ให้เหมือนเดิม ครั้นได้รับราชาภิเษกเป็นกษัตริย์ มีพระนามว่า พระเจ้าพรหมทัต เหมือนเดิมแล้ว ท้าวเธอได้ทรงถวายเครื่องราชสักการะเป็นอันมาก แก่พระเจ้าสุตโสม และถวายเครื่องราชบรรณาการ แก่กษัตริย์ทั้งร้อยเอ็ดพระองค์ เนื่องในมงคลพิธีราชาภิเษกนี้ มหาชนได้จัดการประดับประดาพระนครพาราณสี อย่างสวยสดงดงาม และมีมหกรรมสมโภชรับขวัญท้าวเธอ เป็นเวลาหลายวัน วาระนั้น ข่าวเรื่องนี้ได้แพร่สะพัดไปทุกทิศทุกทางว่า พระเจ้าสุตโสม ถูกโจรโปริสาทจับไป พร้อมกับกษัตริย์ทุกเมือง แต่ท้าวเธอทรงฝึกอบรม ให้โจรโปริสาท กลับใจ ปล่อยตัวคืนได้ทั้งหมด แล้วพาโจรโปริสาทที่กลับใจแล้ว กลับไปเมืองพาราณสี ให้มีการสถาปนาเป็นกษัตริย์ใหม่ และบัดนี้ ได้ประทับพักอยู่ที่เมืองพาราณสีด้วยกัน หมดทุกพระองค์ ประชาชนชาวเมืองอินทปัต และเมืองอื่นๆได้สดับข่าวนั้นด้วยความปิติยินดี ต่างเมืองต่างก็ส่งทูตไปทูลเชิญเสด็จ กษัตริย์ของตน กลับพระนคร แล้วจัดเตรียมการต้อนรับกันเป็นโกลาหล ฝ่ายพระเจ้าสุตโสม ทรงประทับพักอยู่ที่เมืองพาราณสีนั้น ประมาณเดือนครึ่ง เมื่อทุกอย่างเข้ารูปดีแล้ว จึงตรัสอำลาพระเจ้าพรหมทัตว่า พระสหาย บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว เราเห็นจะต้องลาไปก่อน พระเจ้าพรหมทัต ทรงสดับดังนั้น จึงตรัสทัดทานให้ท้าวเธอ ทรงประทับอยู่เป็นมิ่งขวัญของพระองค์ และชาวเมือง ให้นานกว่านี้ แต่เมื่อไม่ได้ตามที่ทูลขอ จึงกราบทูลว่า ข้าแต่พระจอมชน เมื่อพระองค์เสด็จมา ก็ได้นำมิ่งขวัญมาให้แก่หม่อมฉันและชาวเมือง นับเป็นมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น เมื่อจะเสด็จจากไป พระองค์มีพระดำรัสอะไร ที่จะตรัสให้เป็นเครื่องเตือนสติ เพื่อให้หม่อมฉัน ปฏิบัติตามเพิ่มเติมอีกบ้าง ก็ขอได้ตรัสเถิด พระเจ้าสุตโสม จึงทรงโอวาทแด่พระเจ้าพรหมทัตอีกครั้งหนึ่งว่า พระสหาย ขอให้พระองค์อย่าได้ประมาท ในการปกครองบ้านเมือง อย่าให้อาณาประชาราษฎร์ต้องเดือดร้อน ขอให้พระองค์สร้างโรงทานขึ้นห้าแห่ง คือที่ประตูเมืองทั้งสี่ทิศ และที่ประตูพระราชวัง เฉพาะที่ประตูพระราชวังนี้ จงเสด็จบริจาคทานด้วยพระองค์เองเป็นเนืองนิด จงมั่นคงอยู่ในศีล และประพฤติราชธรรมทั้งสิบประการ อย่าให้บกพร่องได้ ทั้งอย่าได้มีความลำเอียง ให้มีความยุติธรรมแก่ทุกคน ทำได้อย่างนี้ พระองค์ก็จะเป็นที่รักของทุกคน เขาจะจงรักภักดีพระองค์มั่นคง นี่คือโอวาทที่เราขอมอบไว้ ก่อนที่เราจะจากกัน ขอรับใส่เกล้าทุกประการ ขอได้โปรดวางพระทัยเถิด หม่อมฉันน่ะ จะปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด มิให้บกพร่องเป็นช่องโหว่ได้ พระเจ้าพรหมทัต ทรงรับพระดำรัส พร้อมทั้งทรงก้มลงกราบพระบาททั้งสอง ของมหาราชสุตโสม ครั้นได้เวลาแล้ว พระเจ้าสุตโสมพร้อมทั้งกษัตริย์ทั้งร้อยเอ็ดนคร ก็ทรงอำลาพระเจ้าพรหมทัต และอำมาตย์ราชบริพาร เสด็จออกจากพระนคร พร้อมด้วยขบวนรถ และกำลังพลแวดล้อมเป็นอันมาก เมื่อถึงประตูเมืองแล้ว ท้าวเธอก็ทรงโอวาทแก่กษัตริย์ทั้งปวง ก่อนที่จะเสด็จแยกกันไป ด้วยยานพาหนะที่พระเจ้าพรหมทัตจัดถวาย ส่วนพระเจ้าพรหมทัตนั้น ได้ตามส่งเสด็จพระเจ้าสุตโสมมาครึ่งทาง จึงได้เสด็จกลับพระนคร เมื่อพระเจ้าสุตโสมและกษัตริย์ทุกพระองค์ เสด็จกลับถึงเมืองของตนแล้ว พระประยูรญาติมุขอำมาตย์ และประชาชน ได้จัดการต้อนรับ ด้วยขบวนกองทัพอันมโหฬาร สองข้างทาง ประดับด้วยธงชัย และธงผ้าหลากสีปลิวไสว และมีมหรสพสมโภชเป็นที่ครึกครื้น เพื่อฉลองการเสด็จกลับมาโดยปลอดภัย แห่งกษัตริย์ของตน ฝ่ายพระเจ้าพรหมทัต เมื่อเมฆหมอกแห่งความชั่วร้าย ได้ผ่านพ้นแล้ว ทรงระลึกถึงอุปการะคุณแห่งรุกขเทวดา จึงทรงจัดทำพลีกรรมด้วยวิธีใหม่ ตามวิสัยของผู้มั่นคง อยู่ในกตัญญูกตเวทิตา ทรงรับสั่งให้ขุดสระใหญ่ ใกล้กับต้นไทรนั้น แล้วส่งผู้คน ให้ไปตั้งถิ่นฐานอยู่ใกล้กับต้นไทรนั้น ทรงอุปถัมภ์ผู้คนเหล่านั้นเป็นอย่างดี ให้พวกเขาช่วยปรนนิบัติต้นไทร โดยให้ถากถางที่ให้ราบเรียบ ให้สร้างกำแพงมีเสาระเนียดเป็นประตูล้อมโดยรอบ ให้ตั้งแท่นสำหรับบูชาไว้ ต่อมาที่แห่งนั้น ก็ได้ขยายเป็นตำบลใหญ่ มีทางสัญจรไปมาสะดวกสบาย มีตลาดร้านค้าสองข้างถนน มีผู้คนเดินทางไปมามิได้ขาด ท้าวเธอพระราชทานนามหมู่บ้านนั้นว่า บ้านกัมมาสบาท เพื่อเป็นอนุสรณ์ครั้งที่พระองค์ ทรงถูกตอตะเคียนแทงพระบาทจนทะลุ เป็นแผลมีรอยด่างชัดเจน เรื่องโปริสาทคนกินคนนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสเล่าให้ภิกษุทั้งหลายฟัง ปรารภเหตุที่ภิกษุเหล่านั้น ทูลถามถึงอดีตชาติของพระองคุลีมาน ซึ่งพระพุทธองค์ ก็ได้ตรัสเล่าให้ฟัง เมื่อตรัสจบแล้ว ได้ทรงสรุปชาดกว่า พระเจ้าโปริสาทในครั้งนั้น ได้มาเป็น พระองคุลีมาน กาลหัตถีเสนาบดี มาเป็น พระสารีบุตร นันทพราหมณ์ มาเป็นพระอานนท์ รุกขเทวดา มาเป็น พระมหากัสสปะ ท้าวสกะ มาเป็นพระอนุรุทธะ พระราชาร้อยเอ็ดพระองค์ที่เหลือ มาเป็นพุทธบริษัท พระราชมารดาบิดา มาเป็นมหาราชตระกูล ส่วนพระเจ้าสุตโสม คืออดีตชาติของพระพุทธองค์ จากเรื่องโปริสาท คนกินคนนี้ เราจะเห็นได้ว่า พระเจ้าพรหมทัตผู้หลงผิด ติดในรสเนื้อมนุษย์ แม้จะเคยทำบาปหยาบช้า ฆ่าคน และกินคนมามากมาย แต่เพราะท้าวเธอมีความกตัญญูรู้คุณครูบาอาจารย์ ไม่ประทุษร้ายต่อกัลยาณมิตรผู้ปรารถนาดี ทั้งท้าวเธอ ก็ยอมรับฟังธรรมของกัลยาณมิตร ยินยอมทำตามธรรมนั้น แม้จะต้องสละชีวิตเป็นเดิมพันก็ตาม จึงทำให้ท้าวเธอได้กลับมาครองราชย์ ได้ดำรงมั่นในศีล บำเพ็ญมหาทาน ชีวิตก็กลับมารุ่งเรืองขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้น การคบหากัลยาณมิตร จึงมีความสำคัญยิ่ง เพราะหากไม่มีกัลยาณมิตร คอยแนะนำหนทางดำเนินชีวิตแล้ว ก็ย่อมประพฤติผิดพลาด อาจตกไปสู่อบายภูมิได้ เพราะกัลยาณมิตร เป็นทั้งหมดของชีวิตอันประเสริฐ ดังนั้น เราจึงควรคบหากัลยาณมิตร และทำตามคำแนะนำของกัลยาณมิตรนั้น ชีวิตจึงจะเจริญรุ่งเรืองตลอดไป ในวาระพิเศษนี้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อคุณครูไม่ใหญ่ ได้ชักชวนให้สร้างเสาแก้วพันปี เพื่อความสำเร็จของมหารัตนวิหารคตอันยิ่งใหญ่ อันจะเป็นที่รองรับพระภิกษุสงฆ์และสาธุชนจากทั่วโลก ให้ได้มาสั่งสมบุญร่วมกัน เพื่อขยายสันติสุข ให้กว้างไกลออกไป จึงขอเชิญชวนทุกท่านมา ร่วมสร้างเสาแก้วให้สำเร็จโดยเร็วพลัน